สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาจิตวิทยาอุตสาหกรรมบริการนะครับ ก็ ก่อนที่จะเริ่มใน บทที่ 4 นะครับในส่วนที่ 2 นะครับ ก็ขอให้นิสิตได้ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ น้องแพรพลอยนะครับลูกสาวของอาจารย์ดร.ปิยพงศ์นะครับ ใคร ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับก็จะมีคะแนนพิเศษให้นะครับก็ฝากด้วยนะครับน้องแพรพลอยนะครับต้อง พอเข้าไปที่ลิงก์นี้แล้วนะครับลิงก์ที่เมาส์ชี้เนี่ยมันก็จะไป เจอพวกนี้แล้วก็หารูปเนี้ยของดร.ปิยพงศ์ให้เจอนะครับ ก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์น้องแพรพลอยด้วยนะครับ เนาะเดี๋ยวมีคะแนนพิเศษจิตวิสัยให้นะครับ เนาะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ฟังบรรยายกันเลยกันนะครับ เรื่องการประยุกต์ใช้การรับรู้ในการพัฒนาการบริการนะครับ ก็นะครับสำหรับการประยุกต์ใช้การรับรู้ในการพัฒนาการบริการนั้นนะครับกระบวนการรับรู้เป็นเรื่องที่สำคัญที่นักการตลาดต่างให้ความสนใจเพื่อที่จะเข้าใจและนำเสนอผลิตภัณฑ์สินค้าและบริการการโฆษณาต่างๆเพื่อให้ผู้บริโภคได้รับรู้ตรงกันและสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ของการสื่อสารและเป็นประโยชน์ทางธุรกิจนั้นได้โดยยึดหลัก3ประการก็คือ อย่างที่ได้กล่าวไปครั้งที่แล้วนะครับก็คือการประยุกต์ใช้การรับรู้นะครับเป็นการประยุกต์ใช้หลักของการรับรู้เพื่อนำเสนอการบริการต่างๆโดยผ่านอวัยวะสัมผัส5ทั้ง5นะครับเพื่อการดำเนินการทางการตลาดนะครับเนาะนะครับก็คือนะครับ การนำเสนอเมนูอาหารโดยมีการออกแบบที่สะดุดตามีภาพประกอบนะครับ เวลาที่เราไปรับประทานอาหาร ถ้าเห็นแค่ตัวหนังสือนะครับเราก็จินตนาการภาพไม่ออกบางทีมีชื่อถึงแม้จะมีชื่อที่แปลกประหลาดตาออกไปแต่เราก็ไม่ได้มีภาพลักษณ์ของอาหารก็มีผลต่อการตัดสินใจได้ดังนั้นนะครับถ้าเมนูอาหารมันสีสันสดใส สีสะดุดตาแล้วนะครับอ่านง่ายตัวโตอ่านง่ายเหมาะสมกับวัยของกลุ่มลูกค้าแล้วก็มี รูปของอาหารประกอบด้วยก็ลูกค้าก็จะสามารถตัดสินใจในการสั่งนะครับเกิดรายได้ได้นะครับ การให้มีการทดลองกลิ่นของน้ำหอมในการเสนอขายน้ำหอมยี่ห้อดังต่างๆนะครับถ้านิสิตเดินไปตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าช็อป เครื่องสำอางดังๆนะครับ ที่มีนำเสนอขายครีมหรือเครื่องสำอางนะครับมันจะมีสินค้าทดลองนะครับบางคนก็ฉีดจนหอมฟุ้งออกมาเลยนะครับก็ <laughs> ไม่ซื้อเขาไม่ว่าแต่ว่าขอให้ดมขอให้ลองนะครับเดี๋ยววันหลังก็มาซื้อเขาอยู่ดีนะครับนี่ก็เป็นอีกที่ วิธีการทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับการให้ทดลองชิมไวน์ชิมเบียร์หรือเครื่องดื่มที่มีการวางตลาดใหม่บางคนนะครับเวลาเขาดื่มเบียร์ชนิดไหนนะครับหรือดื่มไวน์หรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยเขามี รสชาติของเขาอยู่แล้วนะครับจะรับรู้ได้เลยว่าเป็นยี่ห้ออะไรแบรนด์อะไรนะครับเขาก็จะ รับประทานกันนะครับดังนั้นนะครับหลักจิตวิทยาอย่างหนึ่งก็คือให้ได้ชิมได้ทดลองว่ามันโอเคไหมนะครับเหมือนกันนะครับ การนำเสนอเครื่องดื่มรสชาติต่างๆเพื่อความหลากหลายในการเลือกเช่นน้ำอัดลมเห็นไหมน้ำอัดลมเหมือนกันก็จะเป็น มีทั้งโคคาโคล่ามีทั้งเป๊ปซี่มีทั้ง แฟนตามิรันดาจริงๆมันก็คือน้ำ ผสม แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ผสมน้ำตาลแล้วก็ใส่สีแต่งกลิ่นนะแค่นั้นเองนะครับ มันก็มีทางเลือกบางทีมันก็โรงงานเดียวกันแต่เรียกชื่อแบรนด์สินค้าที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ว่าลูกค้าก็ได้มีสิทธิ์เลือกนะครับสินค้าและความหลากหลายและความรสนิยมความชอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับการออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่ให้ความรู้สึกใหม่มีคุณค่าเช่นกล่องขนมหรือกระป๋องเครื่องดื่มต่างๆนะครับ บางทีเรา ต้องเข้าให้ถึงนะครับต้องเข้าให้ถึงการออกแบบ ผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับให้มันตรงกับกลุ่มลูกค้าที่จะใช้กลุ่มหรือแม้กระทั่ง ถ้าสมมติว่า เวลาเราจะดื่มอะไรถ้ามันเป็นสีดำสีแดงขึ้นมาเป็นฉลากสินค้าขึ้นมามันก็น่ากลัวมันก็ต้องมีสีที่ น่าดื่มน่าทานอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าการออกแบบอาคารเพื่อให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลายตื่นเต้นหรือเร่งเร้าด้วยวัสดุและแสงที่แตกต่างกันไปเพื่อให้มันบรรลุวัตถุประสงค์ หลักของร้านอะไรเงี้ยนะครับก็ ว่ากันไปนะครับอย่างเช่นอบน.ของเราตึก7ชั้นนะครับก็มีสีสันที่มันตื่นเต้นเร้าใจมีตั้งบางคนก็แซวว่าตึกสีรุ้งนะครับก็เป็นหลักจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะครับแสดงว่า ผู้ที่ดำริโครงการ จัดตั้งอบน.ของเราเนี่ยนะครับ โครงการจัดตั้งภาควิชาอุตสาหกรรมบริการและนวัตกรรมภาษาเนี่ยเข้าใจหลักจิตวิทยาเป็นอย่างดีนะครับ ต่อไปนะครับ การประยุกต์ ใช้การรับรู้ในการพัฒนาการบริการเนี่ยนะครับก็ยังมีระดับความรู้สึกนะครับคือระดับ ที่สิ่ง คือระดับสิ่งที่มากระทบเริ่มมีผลเกิดขึ้นในความรู้สึกนะครับเป็นสิ่งที่นำมาปรับใช้เพื่อนำเสนอโดยคำนึงถึงด้านต้นทุนและประสิทธิภาพในการนำเสนอโดยยึดหลักการนะครับของระดับความรู้สึก2ด้านนะครับ ก็คือระดับความรู้สึกขั้นสมบูรณ์นะครับระดับความรู้สึกขั้นแตกต่างนะครับซึ่งในส่วนของระดับความรู้สึกขั้นสมบูรณ์เนี่ยเขาบอกว่ามนุษย์จะมีระดับของการรับรู้ที่มาจากการกระตุ้นที่อยู่ในระดับสมบูรณ์จึงจะรับรู้สึกได้โดยที่ระดับความรู้สึก จะสมบูรณ์นะครับขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายและสิ่งแวดล้อมเช่น ในที่มืดมากๆนะครับแสงเพียง เล็กน้อยนะครับก็สามารถสังเกตได้แต่ ในย่านชุมชนเนี่ยเราจะสังเกต ได้ต่อเมื่อมีความสว่างมากๆหรือมีแสงสีสวยงามเท่านั้นนะครับ ระดับความรู้สึกที่แตกต่างนะครับ เป็นความแตกต่างที่น้อยที่สุดนะครับที่มนุษย์จะรับรู้ว่ามีความแตกต่างกันเกิดขึ้นนะครับเช่นการเปลี่ยน ชุดของพนักงาน ก็ทำให้ภาพลักษณ์ของธนาคารเปลี่ยนแปลงไปนะครับจะเห็นได้ว่าธนาคารต่างๆธนาคารทหารไทยก็สีฟ้าธนาคารธนชาตก็สีส้มธนาคารกสิกรไทยก็สีเขียวขาวธนาคารกรุงไทยก็สีฟ้าขาวอะไรเงี้ยนะครับก็มีความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปนะครับต่อไปนะครับการรับรู้ที่ไม่ตระหนักนะครับเป็นการรับรู้ของบุคคลต่อสิ่งกระตุ้นที่อ่อนเกินไปหรือสั้นเกินไปที่จะมองเห็นหรือได้ยินนะครับโดยมีการกระตุ้นซ้ำไปซ้ำมาหรือเป็นประเด็นทางเพศที่แฝงไว้ เกิดเป็นการรับรู้แบบไม่รู้สึกตัวเช่นในปี 1956 บริษัทโค้กนะครับนำเสนอโฆษณาแฝงในภาพยนตร์โดยซ่อนภาพเครื่องดื่มโค้กและคำว่า Drink Coca-Cola ในภาพโฆษณาหนัง มีผลทำให้มียอดขายเพิ่มขึ้นนะครับเนาะก็เป็นหลักจิตวิทยาอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับการรับรู้ของบุคคลในการบริการเนี่ยนะครับ ก็ ในการบริการมีการนำเสนอทั้งสินค้าและรูปแบบของการบริการต่างๆซึ่งผู้นำเสนอจะต้องเข้าใจกระบวนการรับรู้ได้แก่พลวัตการรับรู้นะครับภาพลักษณ์ของผู้บริการนะครับการรับรู้ความเสี่ยงนะครับ มาดูขยายความของพลวัตของการรับรู้นะครับ ก็นะครับแบ่งออกเป็น3แนวทางก็คือการเลือกการรับรู้การจัดระบบการรับรู้การแปลความหมายของการรับรู้นะครับการเลือกของการรับรู้เนี่ยนะครับก็ปกติมีสิ่งเร้าจำนวนมากเข้ามาสู่การรับรู้ของมนุษย์นะครับดังนั้นการจะรับรู้สิ่งใดย่อมต้องมีความโดดเด่นหรือความแตกต่างนะครับจากสิ่งเร้าอื่นๆนะครับเช่นการโฆษณาสินค้าโดยใช้สีเป็นขาวดำแทนการใช้สีหลายสีใช้ความเงียบแทนให้การให้เสียงเพลงครับการเลือกรับรู้นะครับความคาดหวังเป็นการนำเสนอสิ่งที่เป็นความคาดหวังของผู้บริโภคในการยกระดับตนเองความภาคภูมิใจความโดดเด่นเช่นการนำเสนอภาพของผู้ให้บริการของสปาแห่งหนึ่ง ว่าเป็นผู้มีระดับก็จะทำให้เกิดความรู้สึกว่า ถ้าต้องการเป็นคนมีระดับต้องไปสปาแห่งนั้นนะครับก็คือเรื่องการแบรนด์เรื่องความเชื่อมั่น ในสถานที่นะครับในชื่อเสียงต่างๆเนี่ยนะ ก็มีตัวอย่างนะครับการเลือกการรับรู้เนี่ย ต่อมานะครับก็คือการ แรงจูงใจการจูงใจนะครับเป็นสิ่งที่นำมาใช้เพื่อให้เกิดการจูงใจในการที่จะรับรู้สิ่งที่นำเสนอได้ง่ายขึ้นโดยมีหลักนำเสนอนะครับ2อย่าง มีหลักการนำเสนอดังต่อไปนี้นะครับขออภัยการเลือกรับนะครับมนุษย์จะรับรู้สิ่งที่ต้องการได้นะครับดีเมื่อเกิดความต้องการเช่นนั้นหากสนใจหาที่พักก็จะมองหาป้ายโฆษณาที่พักโดยจะละเลยป้ายโฆษณาอื่นนะครับการเลือกสนใจนะครับมนุษย์จะเลือกสนใจแต่สิ่งที่เป็นผลประโยชน์ต่อตนเองเท่านั้นเช่นการเลือกรับประทานอาหารร้านที่สนใจบรรยากาศดูดีนะครับ การเลือกรับรู้ต่อไปนะครับการต่อต้านการรับรู้นะครับมนุษย์จะเลือกรับรู้ในสิ่งเฉพาะสิ่งที่ตนเองพอใจและจะบิด เบือนรับรู้นะครับ บิดเบือนรับรู้ในสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับความเชื่อนะครับ ค่านิยม วัฒนธรรมการดำรงชีวิตเช่น เคยไปใช้บริการร้านอาหารแห่งหนึ่งแล้วรู้สึกไม่พอใจต่อมา พบเห็นว่าโฆษณาดังกล่าวนะครับบริการดีก็จะเกิดการต่อต้านโดยคงความเชื่อเดิมไว้ต่อไปอย่างเงี้ยนะครับก็คือภาพจำนั่นเองเห็นปุ๊บว่ามันเนี่ยเห็นภาพ first impression เป็นเรื่องที่สำคัญดังนั้นวันนี้สิทธิ์เวลาไปทำงานนิสิตก็ต้อง เห็นภาพลักษณ์แรกนะครับพบเนี่ยก็ให้มันดีนะครับการไม่รับรู้นะครับเป็นการเลือกที่จะไม่รู้สิ่งนั้นเป็นการปิดกั้นการรับรู้เช่นการไม่ชมโฆษณาคั่นรายการแต่เปิดรายการโทรทัศน์ช่องอื่นแทนนะครับอันนี้ eject เลยไม่เอาเลยนะครับบล็อกไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับ การจัดระบบการรับรู้เนี่ยนะครับมนุษย์จะมีการจัดระบบสิ่งที่รับรู้มาเข้าไว้ด้วยกันโดยหมวดหมู่เพื่อความเข้าใจต่อสิ่งนั้นง่ายขึ้นโดยมีแบบแผนที่จะทำความเข้าใจอย่างเป็นระบบร่วมกันไม่รับรู้อย่างปลีกย่อยทีละส่วนนะครับ ดูนะครับมีทั้งหมด7ประการนะครับ ภาพและพื้นหลังนะครับความใกล้กันความเหมือนกันความต่อเนื่องทิศทางร่วมกันการประสานเสริมนะครับและความสมมาตรนะครับอันนี้เป็นการจัดระบบการรับรู้นะครับนะ ต่อมานะครับ มาดูคำขยายความนะครับของการจัดระบบการรับรู้เนี่ยนะครับก็คือภาพพื้นหลังเมื่อกี้นะครับมนุษย์จะทำการแยกแยะสิ่งต่างๆเป็นภาพหลักและพื้นหลังซึ่งทำให้มองเห็นภาพแตกต่างกันไปโดยสิ่งที่สนใจจะเป็นภาพ หลักและสิ่งที่ไม่สนใจจะเป็นเพียงภาพหลังนะครับนะความใกล้กันนะครับมนุษย์จะรวมสิ่งที่อยู่ใกล้กันว่าเป็นพวกเดียวกันหรือแบ่งกลุ่มสิ่งของออกเป็นกลุ่ม เพื่อให้เข้าใจง่ายเช่นการจัดหมวดหมู่ร้านอาหารแยกออกจากบาร์การเรียกชื่อย่านต่างๆการบอกหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยนะครับ นะครับต่อไปนะครับความเหมือนนะครับเป็นการมองความเหมือนของสิ่งที่นำเสนอแล้วจัดเป็นพวกเดียวกันนะครับเช่นรูปแบบโฆษณาป้ายไฟของร้านเสริมสวยนะฮะ การความต่อเนื่อง การ เชื่อมสิ่งที่ขาดหายไปของสิ่งที่นำเสนอสร้างให้เกิดการมีส่วนร่วมในการคิดนะครับแล้วก็เข้าไปส่วนหนึ่งของสิ่งนั้นเช่นการเว้นช่องว่างการไว้ในประโยคของการโฆษณาเพื่อให้ผู้บริโภคเติมคำเข้าไปเองฮะเห็นไหมแล้วก็มีตัวอย่างนะครับด้านล่างนี้นะครับจากรายชื่อเพลงใหม่นะครับของแบงค์วงแฮสเนี่ยเห็นไหมเติม เขาก็ขีดไว้นะครับ มันก็ มี เป็นเพลงแล้วทำให้คนแบบตื่นเต้นเล่นไปด้วยนะครับเร้าใจไปด้วยนะครับทิศทางร่วมกันนะครับการนำเสนอการเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันเช่นการมองหาแหล่งท่องเที่ยวเราจะมองหาว่ารถส่วนใหญ่มุ่งหน้าไปที่ไหนแล้วก็จะขับตามไปด้วยนะครับ การประสานเสริมนะครับการเติมเต็มสิ่งที่ขาดอยู่เกิดเป็นรูปเป็นร่างแบบสมบูรณ์ตามประสบการณ์เดิมของผู้นั้นนะครับความสมมาตรเช่นการมองสิ่งของต้องมีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยม ไม่ว่าแหว่งนะครับของบุคคลเสมือนหาสิ่งที่สมบูรณ์เช่นสิ่งของต้องมีรูปร่างสี่เหลี่ยมหรือวงกลมนะครับ การแปลความหมายของการรับรู้นะครับ เป็นการให้ความหมายต่อสิ่งที่กระตุ้น สิ่งกระตุ้นที่รับเข้ามาให้มีความชัดเจนขึ้นนะครับโดยใช้ประสบการณ์เดิมมาจะเป็นเครื่องมือนะครับซึ่งปัจจัยการแปลความหมายคือนะครับกระบวนการแปลความหมายปัจจัยที่บิดเบือนการรับรู้นะครับ ดูนะครับดูคำขยายความ กระบวนการแปลความหมายเนี่ยเป็นรูปแบบที่บุคคลต้องแยกแยะแบ่งออกเป็น4ขั้นตอนได้แก่การแยกแยะดั้งเดิมการมองเห็นการมองหาประเด็นการตรวจสอบ ยืนยันความสมบูรณ์ของการยืนยันนะครับ ปัจจัยที่ บิดเบือนการรับรู้เนี่ยนะครับก็ลักษณะของทางกายภาพรูปแบบการรบกวนของประเด็นที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ ความประทับใจครั้งแรกนะครับเป็นการนำเสนอการนำประสบการณ์เดิมมาตัดสินการรับรู้นะครับการโดดสรุปนะครับการ โน้มเอียงจากลักษณะที่ดีอย่างเงี้ยนะครับ ก็นะครับต่อมานะครับก็คือภาพลักษณ์ของผู้บริการนะครับ สำหรับภาพลักษณ์ของผู้บริการเนี่ยนะครับก็ เป็น ภาพลักษณ์ต่อตนเองนะครับภาพลักษณ์ตนเองเนี่ย บุคคลต่างมีภาพลักษณ์ของตนเองดังนั้นจะ เลือกรับรู้แต่สิ่งที่เข้ากันได้นะครับกับ ภาพลักษณ์ของตนเอง ของคนก็จะมีคนเราเนี่ยมันก็จะมีจริตชอบอันไหนก็จะเลือกสิ่งนั้นนะครับ ภาพต่อไปนะครับตำแหน่งของผลิตภัณฑ์นะครับตราสัญลักษณ์นะครับกลยุทธ์การพัฒนาตำแหน่งเนี่ยนะครับการวางแผนการรับรู้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับเรื่องของนี้การกำหนดตำแหน่งของผลิตภัณฑ์การเลือกบริโภคเนี่ยนะครับเขาก็เลือกตามสิ่งที่ว่ามาเมื่อกี้นะครับเนาะ การรับรู้คุณภาพนะครับประเด็นภายในนะครับเป็นการพิจารณาถึงคุณลักษณะ แท้จริงของการบริการนั้นทั้งในด้านรูปแบบการนำเสนอการบริการองค์ประกอบของการให้บริการผ่านประสาทสัมผัสต่างๆนะครับ ประเด็น ภายนอกนะครับพิจารณาถึงคุณภาพจากนามธรรมและการสื่อสารออกมาของธุรกิจนั้นนะครับความสัมพันธ์ระหว่างคุณภาพกับราคาภาพลักษณ์ของร้านนะครับภาพลักษณ์ขององค์การธุรกิจบริการเงี้ยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการรับรู้ความเสี่ยงนะครับการรับรู้ความเสี่ยงนะครับเป็นการปกป้องความเสี่ยงที่เกิดขึ้น กับตนเองในการรับบริการสามารถแบ่งความเสี่ยงออกเป็น6ด้านนะครับก็คือความเสี่ยงเชิงหน้าที่ความเสี่ยงทางกายภาพความเสี่ยงทางการเงินความเสี่ยงทางสังคม ความเสี่ยงเชิงจิตวิทยาความเสี่ยงด้านเวลานะครับการรับรู้ความเสี่ยงนะครับองค์ประกอบธุรกิจบริการจะจัดให้มีการจัดการต่อความเสี่ยงที่มีเพื่อให้ ผู้รับบริการเนี่ยมีความรับรู้ถึงการให้ความสำคัญโดยจำแนกผู้รับบริการออกเป็น2กลุ่มความแตกต่างของการรับรู้ความเสี่ยงนะครับ แบ่งเป็นดังนี้นะครับก็คือการรับรู้ความเสี่ยงสูงแล้วก็การรับรู้ความเสี่ยงต่ำนะครับ การรับรู้ความเสี่ยงเนี่ยนะครับองค์การธุรกิจบริการจะต้องทำการวัดการรับรู้ความเสี่ยงนะครับของกลุ่มเป้าหมายเพื่อทราบถึง ความเสี่ยงที่ตนเองมีนะครับและนำไปสู่การจัดการต่อไปโดยผ่านแบบสอบถามหรือ เครื่องมือประเมินแบบวัดประเมินนะครับหรือการพูดคุยซักถามนะครับโดยผู้รับบริการมีแนวทางในการปกป้องความเสี่ยงในการบริการนะครับ ก็คือแนวทางการปกป้องความเสี่ยงในการรับบริการเนี่ยก็มี การมองหาข้อมูลความจงรักภักดีต่อตราสินค้านะครับภาพลักษณ์ของตราสินค้าภาพลักษณ์ของร้านการตัดสินใจเลือกสิ่งที่แพงที่สุดครับการให้ประกันภัยเงี้ยนะครับก็ตรงนี้นั่นก็เป็น มีส่วนด้วยนะครับมีส่วนต่อการตัดสินใจของลูกค้าที่เขา ทำให้ มีการปกป้องความเสี่ยงต่อตนเองในการรับบริการด้วยนะครับ การเสริมสร้างการรับรู้ในการบริการนะครับสำหรับการเสริมสร้างความรู้ในการ รับบริการเนี่ยนะครับก็คือปัจจัยส่วนบุคคลนะครับเป็นปัจจัยของบุคคลที่จะทำให้การรับรู้เป็นในทิศทางใดโดยมีปัจจัยหลายๆด้านคือนะครับความต้องการพื้นฐานความต้องการแรงจูงใจการรับรู้การเรียนรู้บุคลิกภาพวิถีชีวิตความคิดต่อตนเองเนี่ยนะครับ ปัจจัยระหว่างบุคคลนะครับเป็นปัจจัยภายนอกที่เข้ามามีอิทธิพลต่อการเลือกรับรู้ของบุคคลอีกชั้นหนึ่งนะครับได้แก่วัฒนธรรมและหลัก วัฒนธรรมหลักและวัฒนธรรมรองนะครับกลุ่มอ้างอิงระดับชนชั้นทางสังคมผู้นำทางความคิดและก็ครอบครัวอย่างนี้ครับ การเสริมสร้างการรับรู้ในการบริการข้อต่อไปนะครับคือการรับรู้ของผู้รับบริการนะครับ ผู้รับบริการมีการรับรู้แตกต่างกันและส่งผลต่อพฤติกรรมการตัดสินใจที่แตกต่างออกไปนะครับ การกรองการรับรู้การโอนเอียงของการรับรู้การคงไว้ สิ่งที่เลือกรับรู้แล้วก็ การประสานเสริมนะครับ รูปแบบของการรูปแบบของสิ่งกระตุ้นนะครับ รูปแบบของสิ่งกระตุ้นเนี่ยก็ประกอบด้วยขนาด สี ความเข้มการเคลื่อนไหวการเปรียบเทียบการแยกให้เด่นส่วนเนื้อหารูปร่างสิ่งแวดล้อมนะครับ มาดูต่อไปนะครับการเสริมสร้างการรับรู้เพื่อคุณภาพในการบริการนะครับมีมิติของกระบวนการและมิติของผลที่ได้รับส่วนในมิติของผลกระบวนการก็มีความจริงใจความเอาใจใส่ปฏิบัติอย่างเสมอภาคในมิติของผลที่ได้รับก็คือการควบคุมคุณภาพอย่างต่อเนื่องนะครับ แนวทางการเสริมสร้างการรับรู้สำหรับ ผู้ให้บริการนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ สร้างพฤติกรรมพึงประสงค์ในการให้บริการชี้นำควบคุมสนับสนุนให้มีปฏิบัติ ให้มีการปฏิบัติตนตามนั้นด้วยความจริงใจทุ่มเทและมุ่งมั่นในการให้เกิดการบริการที่มีคุณภาพนะครับถ้าทำตามนี้ลูกค้าก็คงจะชอบนะครับ ตระหนักถึงคุณภาพการบริการและการรักษาภาพลักษณ์ขององค์การนะครับปรับแนวทางการบริการให้ตรงกับความต้องการของผู้รับบริการไม่ยึดติดกับกระบวนการและลำดับขั้นตอนเพื่อให้ทันต่อการตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการนี้นะครับเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับรับฟังคำติชมนะครับเพื่อหาหนทางแก้ไขใครก็ต้องการให้เราฟังทั้งนั้นแหละครับกำหนดคุณภาพการบริการจากความคาดหวังของผู้รับบริการนะครับ ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการช่วยให้บริการ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับพัฒนาระบบทรัพยากรมนุษย์ให้บุคลากรมีทักษะในการทำงานเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับไม่หยุดนิ่งเสริมศักยภาพและ ส่วนแบ่งของการตลาดเนี่ยนะครับ สร้างกฎสำหรับการบริการให้เกิดความการยอมรับและปฏิบัติตามนะครับ ปรับปรุงวิธีการทำงานใหม่ๆที่เน้นการบริการที่มีคุณภาพกำหนดรางวัลให้แก่ผู้ให้บริการที่มีคุณภาพเนี่ยนะครับต่อไปนะครับ แนวทางการเสริมสร้างการรับรู้สำหรับผู้รับบริการนะครับก็คือ มีการประกันคุณภาพการบริการมีการบริการตามความคาดหวังของผู้รับบริการให้บริการแต่ละคนมีความแตกต่างกันไปนะครับก็ต้องศึกษาก่อนว่าเขาต้องการแบบไหนนะครับแล้วมีบริบทร่างกายหรือความต้องการแบบไหนให้บริการโดยใช้เครื่องมือที่ใช้ง่ายนะครับต่อไปสร้างกระบวนการ พัฒนาการรับรู้ขั้นตอนการบริการเนี่ยเพื่อให้ ได้รับข้อมูลแต่ละจุดจากผู้รับบริการอย่างต่อเนื่องเพื่อให้นำมาสร้างพฤติกรรมการบริการพึงประสงค์ให้ เกิดขึ้นนะครับก็คือ การคาดการณ์นะครับเป็นผู้ที่รับบริการคาดหวังจะได้รับนะฮะประสบการณ์นะครับเป็นสิ่งที่เคยได้รับ มาและจดจำไว้นะครับก็คือเริ่มปฏิสัมพันธ์การแสดงบทบาทการสร้างอารมณ์การรักษาอารมณ์นะครับการนำเสนอผลิตภัณฑ์บริการข้อมูลป้อนกลับเนี่ยนะครับส่วนที่เหลือก็คือเป็นความทรงจำต่อการบริการนะครับ ต่อไปนะครับเป็น การปรับสภาพความคาดหวังของผู้รับบริการให้เป็นเชิงรุกนะครับ โดยมุ่งหาความคาดหวังของผู้บริการหรือความคาดหวังในการบริการแบบใหม่แก่ผู้รับบริการ โดยผ่านขั้นตอนการสื่อสารกับผู้ รับบริการนะครับ เช่น การลงพบปะผู้รับบริการในพื้นที่ให้บริการเพื่อรับทราบความต้องการและความคาดหวังนี่เป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับ ผู้ที่ประสบความสำเร็จในการธุรกิจบริการหลายคนก็ทำแบบนี้นะครับ ที่ครูเคยรู้จักนะครับ ส่งจดหมายข่าวการบริการเป็นระยะแก่ผู้รับบริการเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ในระยะยาวนี่เป็นเรื่องที่จำเป็นเหมือนกันนะครับ บางทีจังหวะดีเราก็ได้ลูกค้านะครับ โฆษณานโยบายการบริการ มีการบอกกล่าวผ่านสื่อโฆษณาต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็น เรื่องที่จำเป็นนะครับ พัฒนาคู่มือการให้บริการเพื่อให้เกิดการบริการในรูปแบบเดียวกันนะครับ แล้วก็จัดประชุมเชิงปฏิบัติการร่วมกับผู้รับบริการ เช่น ตัวแทนจำหน่ายนี่นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทที่ 4 นะครับ ก็อย่าลืมไปทบทวนนะครับ แล้วก็อย่าลืมทำ mind mapping นะครับ ลงในบทละ1กระดาษ A4 นะครับใช้พื้นที่แค่ 2 หน้าครับ จะใช้เขียนด้วยลายมือหรือจะใช้ iPad เขียนก็แล้วแต่นิสิตนะครับ อันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ น้องแพรพลอยนะครับ เดี๋ยวครูก็มีคะแนนพิเศษให้นะครับ ก็ขอสวัสดีนิสิตทุกคนครับ